สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเกรซพูลวิลล่าพัทยา วันนี้เรามาเที่ยวพัทยากันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นพูลวิลล่าที่บ้านหลังใหญ่มากค่ะทุกคนเหมาะสำหรับใครที่อยากจะมาจัดเลี้ยงหรือว่ามากันแบบหมู่คณะนะที่ 20 คนขึ้นไป บอกเลยว่าที่นี่เหมาะมากๆนะคะ และพื้นที่จอดรถเนี่ยก็คือกว้างมากๆเลยพูลวิลล่าหลายๆหลังนะคะ ชอบติดปัญหาเรื่องที่จอดรถน้อยนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยคุณสามารถจอดรถไม่ว่าจะเป็นทางหน้าบ้านหรือว่าในตัวบ้านเนี่ยก็จอดรถได้เยอะมากเลยค่ะ เอาตกแล้วเนี่ยราวๆประมาณ 6-7 คันสามารถจอดได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูนะว่าในบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ มีกี่ห้องนอนบ้าง และแต่ละห้องเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยไป ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงใจกลางโถงนะคะ ทุกคนโซนนี้นะ เป็นโซนที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เราสามารถมาทำอาหารเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะเขาก็จะมีกาแฟโอวัลตินเครื่องดื่มไว้ให้เราตรงนี้นะคะ นี่มีเครื่องปิ้งขนมปังนะ มีตู้ไมโครเวฟด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นบันไดที่ขึ้นชั้น 2 นะคะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะ มีโต๊ะที่เขาวางไว้ให้สำหรับเราแบบมานั่งเล่นนั่งคุยกันตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะพลูตรงนี้ค่ะ ทุกคนอยู่ใจกลางบ้านเลย แล้วตรงนู้นเป็นโซฟานะ โซฟาตัวนี้นั่งกันได้เป็น10 กว่าคนเลยนะคะ คือใหญ่มากทุกคน ดู แล้วคือด้วยความที่เขาจัดแบบว่าโทนสีเฟอร์นิเจอร์อ่ะให้มันเป็นโทนขาวๆโม่ๆเวลามองแล้วมันก็คือสะอาดตาไงเนี่ยตัวบ้านคือภายในห้องโถงก็คือกว้างมากค่ะ รองรับคนได้เยอะมากเลย ทีวีจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วใครที่ชอบร้องคาราโอเกะนะ นี่เลยเขามีนี่ เป็นเครื่องเสียงของ JBL นะคะ ตัวนี้นะ มีไมค์คู่ 2 ตัวเสียงดีมาก ด้านในบ้านกว้างมากทุกคน คือปกติแล้วเวลาแอมมานะรอบที่แล้วแอมก็จะมานั่งทำงานอยู่ตรงโต๊ะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันดีกว่าว่าชั้น 2 เป็นยังไงนะคะ ทุกคน ห้องเยอะมาก แล้วห้องก็คือกว้างมากเลย ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่นี่นะแอมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะไป นี่ค่ะมานั่งบาร์ตรงนี้ก็ได้นะ สวยมากเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน เป็นทางที่เราขึ้นมานะ ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ เลี้ยวมาปุ๊บเราจะเจอห้องแรกเลยทุกคน นี่ห้องนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องค่อนข้างที่จะแบบว่ากำลังพอดีพอดีนะ ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เหมาะสำหรับนอนประมาณ 2 คนนะคะ ทุกคน แล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือนี่มีแบ่งพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกเรียบร้อยแล้ว มีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วย ตรงนี้คือด้านนอกระเบียงนะคะ ทุกคนระเบียงชั้น 2 ใหญ่มากอะ ดูดิ คือถ้าเราไม่อยากนั่งปาร์ตี้ข้างล่างนะ เราสามารถมานั่งปาร์ตี้ข้างบนได้นะคะ หรือว่าจะขึ้นมานั่งถ่ายรูปเก๋ๆตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนู้นก่อน ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนะชั้นบนจะมีประมาณ4ห้องนะคะทุกคนห้องนี้มีเตียงขนาด6ฟุต2เตียงนะคะสามารถนอนได้ประมาณ 4 5 ถึง 6 คนนะทุกคนมีโซฟาให้นั่งด้วย นี่ห้องกว้างมากเลยมีตู้เสื้อผ้ามีห้องน้ำในห้องด้วยบ้านหลังนี้คือแทบจะมีห้องน้ำในห้องทุกห้องเลยอ่ะ นี่ ห้องน้ำก็คือไม่ได้คับแคบจนเกินไปเลยนะคะห้องน้ำก็คือกำลังดีเลยค่ะอันนี้คือถัดมาอีกห้องนึงนะคะห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ริมสุดค่ะ นี่ กว้างไม่แพ้กันเลย ห้องนี้ก็สามารถมานอนกันได้ประมาณ2คนนะคะก็มีห้องน้ำในตัวอีกเหมือนกันนะ ดูค่ะกำลังโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปดูอีกห้องนึงค่ะนี่คือห้องที่ใหญ่ที่สุดของชั้น2ค่ะ จะอยู่ริมนี้เลย รอบที่แล้วแอมมาแอมนอนห้องนี้นะ ดูค่ะ ว้าว ห้องนี้คือใหญ่อลังการมากจริงๆป้าถึงแม้ว่าจะมีเตียงขนาด6ฟุตแค่2เตียงอะแต่เราสามารถปูนอนบนพื้นนี้ได้เลยคือนอนได้เป็น10คนเลยทุกคน ด้วยความที่ห้องเนี้ยมันกว้างมากค่ะทุกคนรอบที่แล้วอะแอมมานอนห้องนี้นะแล้วลองคิดดูดิว่าแอมนอนกันแค่3คนน่ะแต่คือห้องกว้างขนาดเนี้ยน้องชัปเปอร์กับแอมก็นอนเตียงริมสุดอันนี้ป๊าป๊าเขานอนตรงนี้นะคะคือห้องมันใหญ่เกินไปที่เราจะนอนกันแค่3คนค่ะรอบนี้แอมก็เลยขอเปลี่ยนไซส์ห้องนะคะไปนอนห้องเล็กด้านในนะส่วนคนอื่นก็เดี๋ยวให้เขามานอนกันห้องนี้นะคะห้องนี้นี่ก็คือกว้างขวางมากแล้วแอร์ที่นี่เย็นทุกห้องเลยค่ะทุกคนห้องนี้นะเหมือนเดิมค่ะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนี่ นะคะ ห้องน้ำในตัวห้องน้ำเขาก็คือแบบว่ามีพื้นที่โซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะคะแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะมีหน้าต่างระบายอากาศไว้ให้พร้อมนะคะก็คือไม่ได้อึดอัดเลยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของตัวบ้านนี้นะคะดูกว้างมากเลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถมานอนห้องนี้ได้นะคะ ด้านหลังก็มีทีวีนะคะ แล้วก็เป็นตัวเครื่องแป้งค่ะ กว้างมาก ตอนนี้ทุกคนก็ทยอยมาถึงแล้วนะคะกำลังขนของลงจากรถ น้องชอปเปอร์ก็เล่นน้ำฉ่ำไปเลยจ้าดูค่ะลานจอดรถคือมันกว้างมากจริงๆทุกคนอย่างที่แอมบอกเห็นปะมันจอดได้หลายคันเลยแล้วก็คือสามารถจอดหน้าบ้านตรงนู้นได้อีกอ่ะคือตรงนี้สามารถรองรับรถได้ประมาณเกือบ10คันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ห้องข้างล่างนะทุกคนคืออันนี้คือเป็นห้องที่อยู่ติดสระว่ายน้ำเลยนะคะ นี่ห้องนี้ก็คือใหญ่มากมีเตียงขนาด6ฟุตนะคะทั้งหมด2เตียงค่ะถ้าเกิดแบบบ้านไหนอะที่มีผู้สูงอายุมาด้วยนะคะหรือว่ามีเด็กมาด้วยอะไม่อยากขึ้นข้างบนนะก็คือสามารถมานอนตรงนี้ได้นะคะกว้างมากจริงๆ สามารถปูนอนที่พื้นได้อีกนะถ้าเกิดแบบไม่อยากขึ้นไปนอนเบียดกันบนเตียงนะก็คือลงมานอนที่พื้นกันได้นะคะ โอ้กว้างมากห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคนมีตู้เสื้อผ้าไว้ให้พร้อมเลยค่ะน้องชอปเปอร์เล่นน้ำอยู่คนเดียวเหงาไหมตรงสระว่ายน้ำนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะครัวที่นี่จะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะจะเล็กๆนะน่ารักน่ารักเป็นโซนครัวเป็นบาร์เล็กๆนะคะแต่ว่าคือของทุกอย่างก็คืออุปกรณ์ครบเลยนะคะทุกคนมี ตู้เย็นขนาดใหญ่ตรงนี้ด้วย คือถ้าเกิดแบบจะซื้อของมาแช่หรือว่าแบบมาไว้ทำอะไรกินกันก็คือซื้อมาแช่ได้เลยตู้ใหญ่อยู่นะคะ อุปกรณ์จานชามครบเลยค่ะนี่เยอะมาก ช้อนตะหลิวเพียบ เป็นไงน้องแชปเปอร์ สนุกก็จะมีแบบเป็นระบบเกลือนะ แล้วก็มี จากุชี่ให้ปล่อยอย่างนี้นะคะ วิธีการเปิดนะทุกคนนี่ เรามาเปิดตรงนี้เลย เขาบอกว่านี่เปิดปิดระบบจากุชี่ นี่หากไม่ใช้ก็คือให้ปิดตรงนี้ ตรงนี้คือไฟนะคะ แล้วก็มี Wi-Fi ตรงนี้นะคะทุกคน เฮ้ เราพาทุกคนไปเดินสำรวจบ้านกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนใหญ่ไหมคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะพักบ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวแอมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามกับที่พักโดยตรงได้เลยบ้านหลังนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะบอกโอ๊ยแอมพาเดินบริเวณห้องโถงทำไมไม่มีห้องน้ำในตัวบ้านตรงกลางนะคะ จริง ๆ แล้วอ่ะห้องน้ำข้างล่างเนี่ยห้องน้ำส่วนรวมเนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้ในตัวบ้านนะคะ เขาจะแยกออกไปอยู่โซนข้างนอกตรงห้องครัวนั่นเองค่ะ ก็สามารถเดินไปเข้าตรงนู้นได้ เหตุผลที่เขาเอาไว้ข้างนอกเนี่ยแอมคิดว่าน่าจะ feel ประมาณว่าถ้าเราเล่นสระว่ายน้ำเนาะเราก็สามารถไปเดินเข้าห้องน้ำตรงนั้นได้เลย ดีกว่าที่แบบเราเดินเข้ามาในตัวบ้านแล้วมันจะเปียกในตัวบ้านอะไรประมาณนี้เนาะก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนแบบเหยียบน้ำแล้วอาจจะลื่นได้นะคะเขาเลยตัดปัญหาโดยการที่เอาห้องน้ำเนี่ยไปไว้โซนข้างนอกแอมคิดว่าก็โอเคนะ ถือว่าเขาคิดแล้วก็ create มาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนกลางคืนกันดีกว่าว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยขนาดไหนแล้วก็แสงสีเสียงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรอชมกันค่ะ ในครัวทำงานกันตั้งแต่ประมาณบ่าย 3นะคะ ตอนนี้ยังไม่หยุดทำเลย <laughs> หน้ายังสวยอยู่
อันนี้คือต้มยำนะเก๋
พี่เซนบอกว่าไก่8 โล ตอนนี้เหลือแค่นี้เพราะว่า
วันนี้มา8 โล
ทำไปกินไป
ใช่
จนตอนนี้เหลือกี่โล
น่าจะประมาณ5 โลได้ ครอบครัวชิมไป3
<laughs> กินไปละ3 โล ทอดไปกินไป ดูต้มยำ อันนี้คิดว่าแบบว่าทำโต๊ะจีนกันเองอะเนี่ย
อันนี้ซ้อมทำโต๊ะ
ซ้อมทำโต๊ะจีน <laughs> น่ากินมากเลยโน อุ้ยอันนี้น่ากิน ไก่ signature ของเรา แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ปีกไก่รอบนี้เป็นน่องเชฟกระทะหลุดของเรา
เชฟตั้งแต่3 โมงแล้วยังไม่
<laughs> ตั้งแต่3 โมงเชฟยังไม่ได้หยุด น้ำมันร้อนๆลงไป ทีมเราทอดไก่อร่อยมาก
เพราะมันเป็นสูตรลับ
สูตรลับเฉพาะ
ทอดไก่ไม่สุก
<laughs> ทอดไก่ยังไงเนี่ย ทอดไก่ยังไง บอกไม่ได้หรอกครับสูตรลับเปล่ามันไม่สุก นี่คือบรรยากาศสระว่ายน้ำตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน แสงสวยแบบนี้เลย นี่สระผู้ใหญ่นะ เดี๋ยวดูสระเด็กไฟเปลี่ยนสีได้ โอ้ยสวยมาก ดูดิ เชฟครับ โอ้โห กระโดดไม่กลัวเลย บรรยากาศในค่ำคืนนี้ครับทุกคน
ผมจะบอกให้ผมนี่ผมจะเกริ่นไปให้นะครับ ทุกการกระทำของทุกคนนะครับมีคนจับตามองอยู่นะครับใครทำอะไรเข้าตานะครับมีรางวัลให้หมดทุกคนเลยนะครับ
<laughs> สรุปแล้วก็คือเมื่อคืนนอนสบายมากเลยค่ะทุกคน มีแม่บ้านมาทำความสะอาดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจนะ อยากจะเข้ามาพักที่บ้านเกรซพูลวิลล่านะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ เจ้าของใจดีมากทุกคนแนะนำให้มาพักเลยค่ะ แล้วก็บ้านสะอาดสะอ้านหลังใหญ่มากเลยรองรับคนได้เยอะค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย